สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับกิ๊ฟนะคะ ช่องกิ๊ฟดั้มซิ่งนะคะ กิ๊ฟดั้มซิ่งสายป่านะ ความซวยบังเกิดแล้วทุกคน ดูนี่ เห็นปะ ท่อไอเสียขาดอะ ขาดออกแบบนี้เลยอะ ตามที่จริงนะมันร้าวตั้งแต่โดนแล้วแหละ ตามที่จริงมันร้าวตั้งแต่ก่อนสิเข้ามาในดงแล้วนะ เบิ่งอยู่บ้านตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ตั้งแต่วันที่ 7 ที่ 8 แล้วแหละ ตั้งแต่มื้อพุ้นแหละ เบิ่งอยู่ มันร้าวนิดเดียวเองอะ บ่คิดว่ามื้อนี้มันสิขาดนะ ดูเถอะ เสียวโคตร งึดหลาย ตอนนี้กิ๊ฟกำลังพักเที่ยง กิ๊ฟก็สิไปเชื่อมท่อไอเสียนะ กิ๊ฟก็สิไปเชื่อมท่อไอเสียก่อน พักเที่ยงพอดีนั่นแหละ เซ็งเลย เทดินเที่ยวเมื่อกี้นะ ขี่รถไปกิ๊ฟก็ เอ๊ะ เสียงรถกูคือเป็นแปลกๆ วะ ว่าซั่น ว่านะ เสียงรถคือบ่คือเก่า ก็เลยว่าท่อไอเสียต้องเป็นหยังแน่นอนเลยจั่งซี้นะ ท่อไอเสียแบบ ต้องขาด ต้องคิดว่ามันสิออกอะ แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิขาดหลายขนาดนี้นะ เพราะว่าเสียงมันเป็นแปลกๆ อยู่แล้วไง พอกิ๊ฟเทดินเสร็จแล้วกิ๊ฟก็เลยลงไปเบิ่ง พระเจ้าช่วย ท่อขาดเสย ตอนนี้กิ๊ฟก็อยู่บ้านซำจำปานะ ก็เลยสิไปออกให้ช่างอยู่ไกลอยู่ ไปให้เพิ่นออกให้ ก็เข้าไปเบิ่งนะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้ กิ๊ฟก็สิได้เข้าไปในโตเมือง โตไอ้อำเภอ บ้านเพิ่มอะเนาะ เพราะว่ามันมีร้านท่อไอเสียอยู่บ้านเพิ่มนั่น ไอ้ที่ว่าเพิ่นได้รับเฮ็ดท่อไอเสียนะ กิ๊ฟก็สิได้เข้าไปตรงนั้น ถ้าร้านนี้เพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้นะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้ได้ กิ๊ฟก็สิไปเฮ็ดร้านนี้นะ ซวยอีหลีเด้ ไปแล้วทุกคน ขอตัวขับรถก่อนบัดทีนี้ ฮอดร้านช่างแล้วนะ
พอมือไปมาเฮ็ด
คันพ่อบ่เฮ็ดมื้อนี้หนูบ่ได้เข้ามาอีกเด้นะ
นะ
สิได้ย้ายบ่ตอนบ่ายนี่
ถ้ารถไถแล้วนี่ แล้วเลยได้เลย แต่คือตอนนี้ต้องเคลียร์รถไถออกใช่ไหมสักวันเพราะว่าเขาเจ้านัดเขาเจ้าไว้แล้ว
พุ่นเหลือ รถไถอีก
บอกว่าอยู่นี่แหละบอกว่า รถมันหลายก็บอกเราอยู่นี่แหละ
เราก็บ่โทรบอกหนูวะ
บอกให้บ่เรียนหรอกไม่กิน บ่ถอดออกก็เป็นหยังอะแต่บ่ถอดออกมันเรียนบ่ได้
แม่น
ถ้าถอดออกมันเรียนได้ก็
ไม่ไปตำต่อ
เสียง
บ่ต่อหรอก
เสียงโคตรม่วนเลยเสียง
นะครับยังลั่นดีด้วย
ปั๊มน้ำมันอยู่ไสนะพ่อแถวนี้มีบ่ปั๊มน้ำมัน
เรียกฟังมัน
ใส่ล่ะ บ่แม่นปั๊มน้ำมันใหญ่แหม
โอ้ นี่ก็เถอะเพียง แต่มันน้ำมันใหญ่กว่าที่พันเข้ากันละ เออถอยพันเข้า ที่กับพันเข้า
ปุ่นรถก็มาเรื่อยๆ สร้างบ่ว่าง สร้างบ่ว่างงานหลายโพดเลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ ตอนนี้ก็สิถอดออก ถอดแล่นเลย แล้วจั่งสิไปเชื่อมบ้านเพิ่ม
มารีวิวกัน
นายสร้างถอดท่อไอเสีย
อะไรแล้วก็
โอ้ยฮ้อน
ยืมเลย เอาแล้วมันไม่มี
ไม่มีกุญแจมัน
ล้อไหน
เอาล้อเรา ไป
งานเราหลายอยู่
ทำไมไม่เอามาถอดนี้ ทำไมไม่มาถอดนี้
งานเสื่อมอันนี้ แล้วก็งานรถไถ
เอา
รถถีบคันนี้อีก
เออก็บอกกันอยู่ช่องแล้วกัน
แล้วว่าถ้ากิ๊บเฮ็ดนะก็สิประมาณ บ่แล้วอะ
ต้องเชื่อมตรงนี้
เฮ็ดคันนี้เสร็จแล้วก็คันพุ่น
หน้านี้ก็เสร็จแล้ว
คันรถถีบบ่าย 3 ซั่นเพิ่นสิมาเอา
ธรรมชาติไม่รอเอง
กิ๊บก็เลย
ไม่ใช่
บ่ได้เฮ็ด เราก็เลยบอกว่า ถอดท่อไอเสียออกรถ
เสร็จก่อน
เอ้ยถอดแล้วก็ไปแล่นเพิ่นว่า
มา
กิ๊บก็สิถอดออก ถอดออกแล้วกิ๊บก็สิ ออกไปเฮ็ดบ้านเพิ่มนะกิ๊บบ่แล่นหรอก แต่ว่ากิ๊บสิไปเฮ็ดบ้านเพิ่ม
เก็บให้เสร็จแล้วทำได้ปะปะ มีน็อตกากบาทพอมี พอมีผมดูก่อนนะ มันรีวิวตลอดเนี่ย
ผมบอกว่าปลายาง
มันรีวิวตลอดเนี่ย ถ้าบอกว่าไปอย่างเงี้ย
ไปแล้วจ้าง
ก็ได้ ยกล่างอยู่นะ ทางไปทางนี้ทางนี้ เขาอยากได้หมด เอาสโลมาติดมันติดได้เขาเคียง นะ มีสโลติถ้ามีสโลพอเอ็ดใส่เลย พอเอ็ด
มีคนเรียบร้อยแล้วสโลว์
นั่นแหละ ผมมึงไปครับ
รถก็บ่ได้ล้างอะ
รถตำรวจเปลี่ยนคันรถตำรวจเปลี่ยนคัน เอามาเจอที่แรกไปแก้ไว้ได้ เดี๋ยวเลย เปลี่ยนคัน เปลี่ยนมา ว่าเนี่ยนะหมดตำรวจก็เต้น เสียหาย แค่สองเดือน ผมใช่ว่าไปก็ได้ ไม่ไปซื้อแบบเขามาใส่อยู่ กันนะ เดี๋ยวเขาเจอ แบบเขามาใส่อยู่
ตรงไหนจ้ะ
ตัวยึดมันหลุด
บ่ตอนแรกน่ะหนูเอาไปเชื่อมต่อนั่นแม่นบ่
นี่มันบ่ได้ มันหลุด
แต่
มันก็เลยขาด มันก็เลยเฮ็ดให้มันย่อยลงมันก็เลยขาดนำกัน
ตอนแรกน่ะมันบ่ได้เฮ็ดอันนี้ให้หนูเด้ เพิ่งเอามาใส่ว่างั้นนี่ เอาขึ้นดำให้หนูเลยได้บ่
เออถึงไม่นี่ละ
ถิ่มไว้นี่จังได๋
อันมึงมาออกขายนะบอกว่านะ
หนูสิเอาขึ้นดำแล้ว
โอ้ค่าถอดแพงนี่ยังไงทุกเลย
เอ้ากะสิบ่มาเฮ็ดอีกเลย นะ
ก็ยังว่าหนูสิบ่ได้เข้ามาอีกแล้วยังว่าหนูสิได้ย้ายมื้อนี้
โอ้ ได้เลยได้
คันพ่อบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้หนูก็สิเอาขึ้นดำเลย
มื้อแลงเอามาเคี่ยมของเรา
กินแน่เขานี่เฮ็ดแต่งานหลาย
ครับครับครับ
เลยสิจ่อยเบิดแล้ว อย่าเห็นเงินดีกว่าสุขภาพ
ใช่ไหม
เอาขึ้นรถแล้วนะ
เอามาเอานี่มาเอานี่ออกไป เอาแค่นี้ออกไปแล้ว เอาแค่นี้ออกไป
บ่ต้องเปิดดอกก็ตีร้านว่ะ จากบาทพ่อค่าถอดอ่ะ
ฮะ
จากบาท
มันต้องเป่า
เซา
ฮะ
ฮะว่าเมื่อไหร่
จากบาทค่าถอดให้นะนะ
บอมหรอ
เอารถ
เอาลอยนึงหมดแล้ว เอาคันนี้ออกไปก่อนแล้วก็ถอยเข้ามานี่
ปล่อยเข้ามาใช่ไหม
เออเอาคันนี้ออกไปให้หน่อย เนี่ยไปกัดกระบะเนี่ย
วันนี้แล่นไปผมมีทอแต่
บอจ้ะหนูบ่มีพ่อร่อยไหม
สาวหนึ่งสาวหนึ่ง
สาวหนึ่งเจ เอา
ใหญ่มือเลยล่ะ
ให้60 บาทค่าเอ็มร้อย ไปเลยสิไปเล่นดิน
เอาไปเฉย
หนูเล่นเล่นได้เลยแม่นบ่
เล่นได้เล่นได้ ว่าเป็นหยัง เหยียบต้องแขนก็เหยียบลองเหยียบเปิ้ลมันก็รู้
เสียงคือสีลั่นดีนะวะ
เอาไหนลั่นดีแล้ว สตาร์ทเหยียบมึงด้วย
กลับแล้วนะทุกคน เพราะว่า งานเราหลาย <laughs> งานเราอังเราว่านะ ถ้ายิบล้อเหตุก็คืออาจจะเป็นช่วงแรงจังซี่นะ ซึ่งช่วงแรง กิบอาจจะบ่ได้อยู่อาจจะได้ย้ายบ่ ย้ายไปบ้านอื่นจังซี่ ย้ายไปบ้านอื่น กิบก็เลยบ่เฮ็ด เราก็เลยบอกว่าหรือสั้นก็ถอดท่อออกว่าสั้น ถอดท่อออกแล่นโหลดว่าสั้น ถึงร้านอะไรเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถึงร้านอะไรแล้วนะ แต่ว่า ยิบสีกล้วยรถให้เราไหม เพราะว่าร้านมันอยู่ข้างทางเสีย เบิ่งรถให้ดู ฮะ เฮ็ดสีบ่ใช่ไหม เฮ็ดสีบ่จ้า จ้า เริ่มทำการซ่อมแล้วนะ เสร็จแล้วนะทุกคน จากเมื่อวานนี้นะ ท่อไอเสียที่มัน เฮ้ย เสียงคือเป็นจั่งซี้วะ ท่อไอเสียที่มันขาดนะ คือขาดตรงนี้ ซึ่งไปต่อแล้วเมื่อวานนี้ ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้นะ เมื่อวานนี้กิ๊บกลับค่ำไง กิ๊บก็เลยบ่ได้ทำคลิปไง ก็เลยแบบ มื้อเช้าจั่งอันนี้ถ่ายดีกว่า อิหยังซี้นะ เพราะเมื่อวานนี้กลับค่ำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายแต่เมื่อวานนี้ ก็เลยมาถ่ายมื้อนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วนะ ตามที่จริงอ่ะ มันจะได้เปลี่ยนท่อพัก เพิ่นว่า <coughs> ข้างในท่อพักมันขาดว่าซั่น เราก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังเนาะ แต่รู้แต่ว่าเพิ่นว่าข้างในท่อพักอ่ะ มันขาด มันต้องเปลี่ยนใหม่ซี้นะ มันต้องเปลี่ยนใหม่ เพิ่นกะเฮ็ดให้ก่อน ถ้ามีเวลาก็จั่งเอาไปเปลี่ยนจั่งซี้นะ กิ๊บก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อน แล้วก็สิได้ไปเปลี่ยนใหม่ละนะ ทุกคน กะเสร็จแล้วเรียบร้อย วันนี้กะแล่นได้ตามปกตินะ